มันต้องเล่นแบบนี้สิวะแมนยูฮะ ถึงจะสมกับการเป็นทีมใหญ่หน่อย ชนะให้มันถล่มทลายไปเลยเมื่อเจอทีมที่มาตรฐานต่ำกว่าเราแบบนี้ นะ ไม่ใช่แบบฤดูกาลก่อนโอ้โหเจอโคเวนที่เกือบจะแพ้ในรอบรอง FA ครับ เมื่อคืนเจอบาร์นสลีย์ถล่มไป 7-0 ค่อยยังชั่วสกอร์มันจะได้ดูสมศักดิ์ศรีหน่อยเล่นเต็มที่ให้เกียรติคู่แข่งมันต้องแบบนี้นะ แต่สกอร์เนี่ยมันก็คุ้นๆเนาะชนะสัก 6-0 หรือ 8-0 ก็ได้ทำไมมึงออกเลขนี้วะ แล้วเอริกเทนฮากเนี่ยมันต้องจัดตัวแบบนี้ถูกต้องเลย rotation นักเตะบ้าง ไม่ใช่ใช้แต่นักเตะเดิมๆแม้จะเป็นบอลถ้วยที่เล็กที่สุดในเกาะอังกฤษก็ตามนะมันต้องแบบนี้ เอาทายบายินดีลงบ้างแผงหลังนี่พักไปเลย4คนกองกลางก็ตามนั้น นัดที่แล้วใครไม่ได้ลงสนามก็เล่นซะ แต่แนวรุกเนี่ยก็มีแอบผสมผสมก็ดีแล้วบางคนจะได้ลงมาเรียกความมั่นใจแล้วพอเล่นตามมาตรฐานตามจังหวะตามฟอร์มการเล่นของแต่ละคนเนี่ย มันก็ตามที่เห็นเลยเด็กผีครึ่งแรกเนี่ยหลายคนเนี่ยปิดไฟนอนแล้วนะเพราะว่าแมนยูนำถึง 3-0 มาคัสแรดฟอร์ดยิงต่อเนื่อง2นัดติดแล้ว แอนโทนียิงจุดโทษเรียกความมั่นใจ รวมไปถึงอเลฮันโด กานาโชจิ้มเข้าไปอย่างสวยงาม มันต้องแบบนี้เว้ยเกมรุกแมนยูอ่ะส่วนครึ่งหลังแมนยูก็บวกเพิ่มได้อีก4ประตูนะจากมาคัสแรดฟอร์ด1อเลฮันโด กานาโชอีก1รวมไปถึงคริสเตียนอีริกเซนอีก2โอ้โหเกมนี้อีริกเซนเล่นโคตรดีแล้วทุกคนที่ยิงประตูได้เนี่ยมีแอสซิสต์กันหมดเลยนะแล้วทางฝั่งของเอริกเทนฮากก็มีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันบ้างตัวสำรองที่ได้ลงเป็น11ตัวจริงวันนี้ก็ไปพักแล้วก็เอาตัวจริงลงมาเรียกความต่อเนื่องสรุปสุดท้ายแมนยูก็ชนะบาร์นสลีย์ไป 7-0 6-0 ก็ได้ 8-0 ก็ได้มึงลง 7-0 เนี่ยพอลง 7-0 เนี่ยมันเหมือนล้อตัวเองนะแล้วพี่ๆพอเขาเห็นประตูพอเขาเห็นสกอร์แบบนี้เนี่ย ชนะแท้ๆแต่โดนล้อมีอยู่จริงคุณผู้ชมและนี่ก็คือคะแนนความสามารถของ3นักเตะแมนยูที่โดดเด่นเหลือเกินเมื่อคืนที่ผ่านมานะคริสเตียนอีริกเซนยิง2จ่าย1เอาไป 9.4 มาคัสแรดฟอร์ดยิงต่อเนื่องยิงไป2จ่ายไป1เอาไป 9.2 ส่วนโดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นอเลฮันโด กานาโชยิงไป2แอสซิสต์ไป2เอาไป 9.5 มันต้องแบบนี้แมนยูนะ เจอทีมที่มาตรฐานต่ำกว่าเรา เราก็ให้เกียรติเขาด้วยการเล่นเต็มที่ถล่มให้เละไปเลยให้แฟนบอลแบบดูกันยิ้มแย้มแจ่มใสสบายใจนะไม่ใช่ต้องลุ้นตลอดเวลาไม่ใช่เจอทีมอ่อนก็อ่อนตามเข้าไปด้วย ใครจะค่อนขอดว่าเอ้ยยิงได้ 7-0 เนี่ยเพราะว่าเจอทีมลีกต่ำกว่าก็ช่างมันเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะรักษาความสม่ำเสมอรักษาความต่อเนื่องและแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่เรามี scoreboard 7-0 เป็นของตัวเองหลังจากโดนพี่ๆเขาล้อมาตั้งนานหลายปีและก็น่าจะล้อกันต่อไปอีกนานเป็นร้อยๆปี <laughs> ชนะยังไงให้โดนล้อก็ต้องชนะ 7-0 ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้มิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ของแมนยูมานูเอล อูกาเต้ ช่วยเกมรับของแมนยูได้ดีเหลือเกิน จังหวะเข้าสกัดจังหวะตัดเกมจังหวะแย่งบอลรวมไปถึงจังหวะการจ่ายบอลการพลิกบอลก็ดีใช้ได้เลยช่วยคาเซมิโร่ช่วยอีริกเซนได้แบบ สุดยอดเพราะฉะนั้นเอริกเทนฮากควรจะหาพื้นที่ให้น้องมันลงบ่อยๆนะฟอร์มการเล่นมันจะได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เรื่องการปรับตัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ตามนั้นเลยเด็กผี 60 ก็ได้ 80 ก็ได้หรือจะ 50 ก็ไม่ว่านะแต่ไปไปมาๆออก 70 นี่เล่นตัวเองใช่ไหมแมนยูเนี่ย เล่นตัวเองไม่ว่าพอพี่ๆเขามาเห็นสกอร์เนี้ยเขาก็มาล้อเราซะอย่างนั้น ชนะแท้ๆถล่มคู่แข่งแท้ๆแต่กูโดนล้อปะโถเอ้ย เอาขำๆกันไปนะแซวกันอะไรกันเป็นเรื่องปกติเด็กผีคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นเมื่อคืนที่ผ่านมาฝากทุกคนคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ